เฮ้ยมีคน hack เข้ามาที่เว็บเรามีคันสแกนอะไรเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยเราดู error ตรงนี้เราก็พอดูคร่าวๆนะเช่น ถ้ามีคนพยายามสแกนเว็บเรา มันจะมี log เกิดขึ้นเยอะพอสมควร อันหนึ่งที่เกิดขึ้นเลยคือ error ก่อนที่เราจะขึ้นนะในส่วนที่เป็นตัวเทคนิคเนี่ยเรามาดูตัว protocal ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเว็บแอปพลิเคชันใช่ไหมคือเราแฮกเกอร์เนี่ยเขาจะ hack เว็บหรือเราเนี่ยนะจะมาทดสอบหาช่องโหว่ของเว็บแอปพลิเคชันเนี่ย เราต้องรู้การทำงานของมันก่อนนะถึงจะหาช่องโหว่ได้ ซึ่ง protocal ที่เกี่ยวข้องนะกับการทำงานของเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีอยู่ตัวที่สำคัญเลยนะตัวนี้เลย HTTP protocol ผมสรุปมาให้แล้วนะฮะ HTTP protocol เนี่ยนะมีคุณสมบัติที่เราสนใจเนี่ย5ข้อนี้ในการเจาะระบบนะข้อแรกก็คือ ไอตัว HTTP protocol เนี่ยมันเป็น protocal ที่เขาเรียกว่าเป็น stateless protocol นะ stateless ก็คือ client นะส่ง request ไป ได้ response กลับมาจาก request นั้นแล้วก็ จบกันนะไม่มีการเก็บ state ว่า request นี้ เป็น request ที่1 request ที่2ทำอะไรต่ออะไรงั้นไม่มีนะ แต่เราอาจจะเริ่มสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมบางเว็บเวลาเราอย่างเช่นเว็บขายของนะเราไปเลือกของใส่ตะกร้า อย่างเงี้ยแล้วเราไปอีกด้านหนึ่งทำไมมันรู้ว่าเฮ้ยมันเราเลือกของใส่ตะกร้าแล้วนะมันจะมีตัวมาช่วยตรงนี้นะเรียกว่า คุกกี้ นะใช้คุกกี้ในการทำ state ได้นะแต่ว่าตัว protocal HTTP protocol มันเลยเนี่ยไม่ได้มี state เป็น stateless protocol นะแต่ถ้าอยากจะให้แอปเนี่ยมันทำเป็น state ได้ก็อาจจะใช้คุกกี้ช่วย เดี๋ยวตรงนี้เรามาลง detail กันอีกทีนึงคุกกี้มันคืออะไรมันเก็บยังไงนะ ข้อที่2นะก็คือ request HTTP request แล้วก็ HTTP response เนี่ยนะประกอบไปด้วยในส่วนที่เป็นตัว header แล้วก็ตัว body จำเบอร์ไว้ก่อนนะ header คืออะไร body คืออะไร เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อ message เลยอีกทีหนึ่ง แล้วอันที่3นะก็คือตัว HTTP request เนี่ยต้องมีการกำหนด method ในการเรียก นะว่าเราจะเรียกด้วย method หรือฟังก์ชันอะไร ถ้ามันเป็นสวิตอื่นก็เรียกว่า method ดีกว่านะเข้าใจง่ายๆ เช่น เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ถ้าเราเคยเขียนเว็บก็มีแบบ get ใช่ไหม method get method post อันเนี้ย common เรารู้จักกันอย่างดี มันจะมี method อื่นๆอีกที่เราอาจจะไม่รู้จัก เช่น method put นะ put file delete พวกเนี้ยนะ จริงๆไอ้สอง method หลัง put กับ delete เนี่ยมีประเด็นนะ ถ้าเกิดเว็บเรา allow ให้ใช้2 method นี้ได้ แล้วเราไม่มีการกำหนดสิทธิ์เนี่ยนะแฮกเกอร์ก็ put ไฟล์เข้ามาที่เว็บเราได้ หรือ delete ไฟล์บนเว็บเราได้นะ มันจะมี method ในการเช็คนะมีก็คือ method option นะเช็คได้ว่าไอตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยมัน allow ให้ใช้ method อะไรได้บ้าง นะครับแล้วเดี๋ยวเราลองไปเช็คกันดูได้ อันที่ 4 นะตัว HTTP response เนี่ย ก็จะมีส่วนเขาเรียกว่า status code กลับมาด้วย นะมี status code ออกมาว่าได้ไม่ได้อย่างไรนะ อันที่ 5 นะ HTTP protocol เนี่ยนะเป็น plain text protocol plain text protocol ในความหมายก็คือไม่ได้มีการเข้ารหัสนะสมมติว่าผม request ไปที่ เว็บสักเว็บหนึ่งเว็บ A ถ้าเป็น HTTP protocol เนี่ยมันก็ใครที่อยู่ระหว่างทางก็ดักจับเราก็อ่านได้ ว่าผมส่งอะไรไป หรือว่ามีอะไรตอบกลับมานะ มันก็เลยมี HTTPS จริงๆแล้วมันคือ HTTP บวก SSL ใช่ไหมช่วยให้มันเข้ารหัสแค่นั้นเองในตัว HTTPS ตัวนั้นนะ5ข้อนะที่สำคัญก็คือแรก stateless ส่งปุ๊บ ได้รับ response กลับมาจบกันนะไม่รู้จักกันแล้ว HTTP protocol แต่เก็บ state โดยใช้คุกกี้ได้ ว่ามันทำอะไรไปแล้วบ้างนะหรือเก็บ state ว่า login แล้ว ถ้ามันเป็น stateless แล้วรู้ได้ไงว่า login นะก็มีคุกกี้เนี่ยคุกกี้เนี่ยเก็บได้หลายแบบนะอาจจะเก็บเลข session หรืออาจจะเก็บสิทธิ์หรืออาจจะเก็บอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเก็บยังไงจะมีช่องโหว่ได้บ้างอีกนะ ในหัวข้อต่อๆไป แล้วก็ที่ 3 คือมี method เนาะเวลา request get post get กับ post ต่างกันยังไงเอานี้ก่อนแล้วกันนะ get เนี่ย คือ method get เนี่ยเวลาเราส่ง เวลาเราเรียก method get หรือ post เนี่ยคือเรามีการส่งค่าบางอย่าง ไปให้เว็บแอปพลิเคชัน เช่นเราส่งว่าซื้อของ 10 บาทนะเราเลือกได้ว่าจะส่งแบบ get หรือแบบ post ใช่ไหมถ้าส่งมันต่างกันคือถ้าแบบ get เนี่ยไอ้คำว่า value 10 บาทเนี่ยมันจะอยู่ใน URL หรือเขาเรียกว่า query string อยู่บน address bar นะถ้าเราใช้เว็บเบราว์เซอร์จะเห็นว่ามี value เท่ากับ 10 หรืออะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นแบบ post เนี่ย ไอตัว parameter พวกเนี้ย value เท่ากับ 10เนี่ยจะอยู่ในส่วนของที่เป็นแบบข้างในนะมันจะไม่อยู่ใน query string อยู่ในตัว body เดี๋ยวเรามาดูหน้าตามันจะเข้าใจมากขึ้นนะไม่ยาก อันนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญเราควรต้องรู้ให้ชัดเจน ทีนี้อ่ะ นะมาดูในส่วนของ status code status code มี 5 หมวดนะดูตัวเลขที่มันขึ้นต้นนะขึ้นต้นด้วยเลข 1 เกี่ยวกับ information ขึ้นต้นด้วยเลข2นะมันมีตัวเดียวเลย 200นะ success ก็คือเรา request ไปแล้ว status code list ใน response เนี่ยเป็น 200 คือเรา request ไปหน้านั้นสำเร็จ นะถ้าขึ้นต้นด้วยเลข 3 เกี่ยวกับการ redirect นะ ใช่ไหมเราเคยเห็นใช่ไหม301 302 ว่าจะ redirect ไปอีกที่หนึ่ง ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข 4 เนี่ยนะฮะเป็นการ error ที่ฝั่ง client เช่น 404 not found นะเรา client request ไปหน้าที่มันไม่มีมันก็ error 404 ใช่ไหมปกติ อันนี้เป็น error ที่ client ทำหรือ request ไปหน้าที่มันไม่ได้รับการอนุญาต หรือเข้าถึงไม่ได้ นะก็จะมีอาจจะเป็น 401 402 พวกนี้นะ unauthorized access อะไรพวกนั้นนะ ก็ตามแต่นะขึ้นต้นเลข 4 คือเป็น error ที่ฝั่ง client เนี่ยสร้างขึ้นไป ผมแตะนิดนึง สมมุติว่าเราไปดู log นะแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยมีคน hack เข้ามาที่เว็บเรามีคันสแกนอะไรเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยเราดู error ตรงนี้เราก็พอดูคร่าวๆนะเช่น ถ้ามีคนพยายามสแกนเว็บเรา มันจะมี log เกิดขึ้นเยอะพอสมควร อันหนึ่งที่เกิดขึ้นเลยคือ error นะอาจจะ error 404 หรือ 401 หรือ 402 404 ก็คือมันสแกนไปหน้าที่มันไม่มีอ่ะ มันก็จะมี response 404 เยอะ ถ้าเราดู log เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมี IP เนี่ยอยู่ดีไป request หน้าที่มันไม่มีเยอะ ก็อันนี้เราดูเป็น indicator ได้ว่าเว็บเราถูกสแกนหรือเปล่านะหรือ request ไปพยายาม request ไปหน้าที่มันเข้าไม่ได้เยอะๆเนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจนะได้เป็น indicator ที่เอาไว้ดูได้นะเวลาเราดู log ขึ้นต้นด้วยเลข 5 นะ error ฝั่ง server error ฝั่ง server ก็คือ เรา request ไปแล้วแบบเซิร์ฟเวอร์มันล่มอยู่ หรือมันไม่สามารถให้บริการได้เซิร์ฟเวอร์ unavailable อะไรนะ 501 ที่เราเคยเห็นกันนะขึ้นต้นด้วยเลข 5 error ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ขึ้นต้นด้วยเลข 4 error ฝั่ง client ขึ้นต้นเลข 3 เกี่ยวกับการ redirect เช่นเราล็อกอินปุ๊บ มัน redirect ไปอีกหน้าหนึ่งอะไรเงี้ยนะจะขึ้นต้นเลข 3 เดี๋ยวเรามาเห็นอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่ง200 success นะ1ใน information ไม่ผมยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ โอเค